เอาหานี่สาเรคุณพอผู้จักเต้าเรื่องกะละเกตเดินดงละพญาท่านสู่ลีบงแม่นลีบงแม่กันทอดแล้วขึ้นเทียสันลีแก้วเอกบาริทรงตัวอาจย่อนั้นแล้วในอาจออกไปออกไปผสมไปส่วนบนตั้งเสียงด่าเรือแม่นตุ้ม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 ไหลพามีคู่ตุ้มตุ้มไหลพามีคู่คิดปืนตูเรือแม่นสูงสุดแม่นสูงสุดชั่วกันไหลสั้นกีเดียนนั่งเรือแม่นนวลนวลมาเรียจันลอยวันคาวันคาวันคาเรือนวลเอ้ย แล้วเรื่องแม่จึงเรียบเลี้ยงมาเลี้ยงมากะใบพอมอพอนางพี่สู่ตู่เรือละแวนเบิงแล้วแวนเบิงละกะแวนละบอนเดินใดอาชนะเรือแวนพากันแมนพากันลองลอยสวนกวงในสวนก็มาเลี้ยจันเคยผ่านมากาตาเกียรติเท้าเกียรติตาบักเกอดำดังกันเบ้าซ้ำนั้นละเบ้าเบ้าซ้ำนั้นซ้ำนั้นเลยเก้าตักเตือนนี่เป็นเสียงเรือแมนมาเลี้ยจันแมนมาเลี้ยจันแน่นอนจำได้ละสิไปกินหน้าสมัยกำมอ ว่าจะในเสด็จแม่ อะไรก็ สุดดำสบายแดงครับ โอ้งัดทางงัดงัด <laughs> ครับผมบอกเกินตีสองเนี่ยฟังแท้แน่นอน แล้วเริ่มแม่จึงรีบเลี้ยงมาเลี้ยงมากะไปพอมอพอล้างที่สูตรตู่เรือแม่นเบิ้งแล้วแม่นเบิ้งแล้วก็แม่นบอลลืมได้อาชนะเรือแม่นพากันแม่นพากันลองไว้สวนกูในสวนก็วันนี้ฉันเคยผ่านมากาตาเกียรติเท้าเกียรติตาบอกคือดำดังกันเบ้าซ้ำนั้นเลยเก้าตักเตือนละเบ้าละเบ้าซ้ำนั้นพอเลยเก้าตักเตือนนี่เป็นเสียงเรือแม่นมาเรียจันแม่นมาเรียจันพ่อแน่นอนจำได้ละสิไปกินนาสมัยกำมอลำคอยอุตตาบอกเอานี่ต่อมาเพราะวันแล้วบาเบาเลยไปในผู้ผาปลาหินมาบ้านกวงกวงเก่ากับบอกเสียนะแตกตื่นแตกตื่นแตกตื่นเดี๋ยวเลยมาเริ่มแม่เสียหน้าเขาคืนเอาไปพวกเขาควายลำดู ฟังนิทานครับบัดนี้ครับ สมบูรณ์น้ำตำท้องเรือ สมบูรณ์น้ำตามท้องเรืองครับพระเจ้าเอกมีน้ำเลี้ยวว่าท้าวกาลเกต หมอลำไฟยิ่งนี่สมบูรณ์น้ำตามท้องเรืองคือนางมาลีจันทร์ หมอแค้นนี่ให้เป็น เป็นเสนา หมอแค้นโจนี่ให้เป็นมา มาของท้าวกาลเกตมาคู่ใจมามาลีกาบ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีสมมติว่าเป็นเวลาเที่ยงคืน นางมาลีจันกำลังนอนหลับไหลในห้องหอปางปราสาทนอนบ่นี่มาลีจันนอนสมมตินี่เป็นแทนบัลลังก์หมอลำโมได้ไหมเด้อ ว่าแล้วเท้ากะเลยเกตก็เลยอยู่สุวรรณเสนา ไปเอามามาลีกาบเขาชี้ไปเหรียญสาวละดงพงป่าสะกอนบ่นี่เสนา มามา เออ มาขึ้นมามา หมอแค้นโจพี่เป็นมาเด้อพี่ให้จ้างยี่สิบบาทดอกมือนี่ เออเป็นมาเด้อ
ให้มีหน้าที่สุคนเนี่ย
ไอ้คอยเป็นมาตี
เออไม่นาทีสุคนเป็นมา
เอ้ยเขาอยากเป็นหากนี่แหละมาโดนแล้ว
อยากเป็นยังก่อน
อยากอยากเป็นมาอยากมาโดนแล้วเขาอยาก
โอ้โหตีไปยังก็อยากเป็นมา
เออมันคุยไงครับ
โอ้ เออมาเสียนะ ขี่ขี่ขี่มาก่อน
เท่านี้มันคือผู้ขายมาแต่
เมายังเบื้องหน้าเบื้องหลังตำรวจหลายเมื่อนี้
ติดตำรวจอะไรยังซื้อหลายอ่ะ เอากี้กี้ โอ้ การะเกดไปกินหยังมันหนักมันเน็ตมาแก โอ้ย เสนาจะเล่นค่อยมา
มาผูมาผูอยู่เออมาผูใครหำย้อนตากต้านอยู่
มาผูอยู่ติ โอ้ขันมาแม่เสียหยังมาแม่
คอยกะทิดมเบิ้งเยอะละ
ติ มาแม่นจีเซิง
บายกับบ่บายซื้อหยีกความบัน ออกจากบ้านเนินปานสายดอนแล่นปันปุรอนเลียนเปิดผู้ประตันใหม่ไล่ลำตนปนกันปันนิวาสนับปันได้ไปกวงสามีวิทย์จากนี่เกิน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 เกินนี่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 เกิน
โอ้ยเต้าแน่หน้าโจ
ก่อนล่ำมาเป็นตะกี้เดียแต่วิตะกุยกับกุยมัน
โอ้กะเจ้าตัวเขียนไอ้คอยอ่ะ
หอดไป
พอแล้วแล้ว
หอดแล้วสิ ว่าแล้วต้องเข้าสู่ท้องพระลงนางมณีจันทร์สกร
คอยรับอยู่แม่นว่านี่ตอนนี้
รับรับรับ
เอาคือจังบ่มีคนอยู่นี่ล่ะ โอ้อยู่พี่ปะไหนโอ้ยบ่เห็น
ตามบอดดีๆได้ไหม
แล้วว่ามาลีจันเอ้ยบาดเจ้านอนหลับแล้วก็ยังงามอยู่คือ เก่า โอ้ยเกียรติเจสาวดเก่าเอาหอมกุ้มกินกันหอมไหลเด้เด้อมอยากเสยส้มกัวกินบ่ลาสอกคอต่อแก้มอยากดังตุยเบิ่งแค่น้อ
มันคือเป็นกินแบบนี้ล่ะ
เป็นกินจังเลย
เป็นกินคือบักท่านเนาเนี่ยล่ะ
แม่หยังมูเจ้าได้กินหยัง
เอาเจ้านอนหลับอยู่ คือบักท่านเอา ดมเบิ่งไม่กันนะบ่เลสอกคอต่อแจมอยากดังตุยเบิ่งแท่นอ
โอ้ย หามันได้เนาะ ว่ามันเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวเนี่ย
ดมอีกบานี่คือกันกับเขาขัวใหม่นี่ล่ะ
คือกับกลัวไหมเอามาหลายกินแท้ เบิ้งอีกดมอีก
อันสิกินหยังแล้วมันไปล่ำซุมือสูตรมันบ่ได้ซักจักเทียแหมสิมาดมทั้งหลังจังได๋
ให้พ่อได้โอ้ยขอบคุณหลายๆ ครับช่องอยู่ครับผม อ่าเที่ยงคืนครับ ครับผมครับขอบพระทัยหลายๆ เมื่อแล้วสอกข้อต่อแก้มอยากดังตุยเบิ่งแท่นอ
ชัดเจนเลย
ชัดเจนนี่ยัง
กินน้ำปลาทิพรส
โอ๊ย เอามันเป็นกินสันนี่ติพี่
เอ้ยเจ้าบ่เคยดมตี
ว้ายบ่เคยดมนะเนาะ
เจ้าเฮ็ดจังไดซั่น
อ๋อมีตะลูบใช่เลยแล้ว โอ้ยขันนางหูเมื่อพ่อเจ้าสิว่า
เดี๋ยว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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
กันสิโลบอีหลีเจ้าไปโลบใส่เท่านั้นซั่น
เจ้าย่างไปดมกินนั่นเบิ่งเนี่ยนะเจ้าไปดมเบิ่งมันสิคือกันบ่
เออรุ่นนี้ก็สิแม่นน้ำยะ
ยายเจ้ามาเป็นนางมณีจันทร์ซอยข่อยแน่
โอ้ยข่อยเงินตัดสุดมูนี่บ่ได้ซื้อส่งในไซล่ะ
รุ่นนี้เจ้าหูบ่ว่ากินมันสิคือหยัง
คือหยัง
ซ้ำกันล่ะกับขี่ไก่ถือฝน
มันคือปุ๋ยขี้ไก่สิ ละขันนางหูเมื่อพ่อเจ้าสิว่าสันไหนอ่อนซ้อนหลายอยากเอาดังลงผุยตั้งแต่แอวน้อยถึงแก้มอดสะเนียมนางน้องมองนางคิดไปทั่วสิมอบความเป็นผัวย่ำเจ้าหลับจูจังสีโอแนวนี่ก็บอกควรขันสิลวงนางน้องย่ำนางนอนมิดสิลี เสียบ้าหูว่าพี่ เสียบ้าหูว่าพี่ฝากของดีไว้ให้น้อง มีแห้งทองแต่ผู้เดียวว่าเท่านั้นก็เลยปลุกนางมาลีจันขึ้นมาเกี่ยวจังสีสวงในปะไต เล่นกำลังภายในมาซอยกันไปสีแพ้มาถ้าแม่แม่ลามาถ้าแม่แม่ลามาลีจันเตรียมท่าเกตสตาตอดดาบแล้วเกตสตา ตอดดาบแล้วขันมาเอมา แม่ลาพาฟัน ขันไม้มา แม่ลาพาฟันโอ้ยเรโน โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ลาวโอ้โอ้โอ้ โอ้ยนี่น้อง ผูกนั่งมาเรียจัน
นี่แม่เอิญไปหยัง เป็นจังใดล่ะพี่น้อง การสั่งให้วนาสวน กระบวนการทำนาว่าจังใดเนาะปีนี้
โอ้ล่ำกับเป็นติ
ผู้ฟังเอ๋ยแม่นฝนดีเนาะหรือแรงฝนตกแห้งแรงหรือบ่ คือสิดีเนาะพ่อขอมาเป็นลูกแรงขนำเจ้าหาบเขาเบาแน่เด้อ และขอเป็นลูกเป็นเต้าดอกไอพี่ขอเป็นแฟนเว้าเป็นแฟนขอเป็นเขยแม่เอ้ยอย่าสั่งเท้า เสียงเกี่ยวเก่าในยามนี้สมหลักโทมาแจ้งข่าว เจ้าอีสานยานไต้ขันทนสัวแข่งดี พาบอล้มเกียกลัวเสวยชาติน้อเป็นสัตว์เป็นตักแตนหมูคำดอกเต่าทองน้อหินอม เท้าสามกลมสามเป้าป่าหลดคำดอกเท้าเอือง เท้าจักกอกจักผือทั้งจำป่าสีตอนสีทนเท้าขัดทน้ำ เสด็จแม่มาแล้ว ขอบพระทัยเสด็จแม่ เอามารับมารับรางวัลน้ำเสด็จแม่
แม่ บ่หอดเฮาจ่อยมา
เปิ้นไว้ปันกันเสด็จ
หอดบ่แม่โอ้ยหอดอยู่
หอดอยู่แล้วกลับมา
มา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 
ไปเอาไอ้มันแล้วมันทัว
ขอบคุณนะแม่เด้อเสด็จแม่
โอ้ยหอดใส่บุกก่อนล่ำข่อยไปข่อยได้เงินแล้วข่อยหลงก่อนล่ำ
มา
ข้าวกัตน้ำ
เออมองนี่ละ
สัตว์มุนีล้วนแต่เกิดอยู่น้ำกรรมมาเทพพันมัวหมองสุริวงศ์ลิงท้องดอกพำผาแดงเท้า
ยอดผาแดง
ตกมาในข้าวนี้ศิลาลงว่าคงบวย ลาทั้งแม่คนสวยเข้าไปในมานกังมาฟังบันดอกไม้ไม้ นี่น้อง
เสียงดี
บ้า เมื่อนี้ก็หอดเวลาสามโมงเช้าเก่านาฬิกาแล้ว
หาทุ่มหาทุ่ม
เอาสมมาละโมด
โอ้สมมุติ
สมโมด เขาจะต้องเดินทางไปกราบทูลเสด็จพ่อซะก่อนเท่ากระเกียรติ
โอ้ไปหาเสด็จพอสักคนติเสด็จพี
เมน เขาต้องไปคุยเรื่องเล่าเรื่องสีไปหานางมาริจันก่อน
เออ
เพราะว่าอยู่เวียงวังนางมาริจันมีเสนาอำมาตย์ทหารมาใส่ลาย
เพิ่นรับเพิ่นแล้วดิ
เขาต้องกลับไปวางแผนกับเสด็จพ่อซะก่อน
หาเสด็จพอ
แต่บ่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เสด็จพ่อไปอยู่แห่งหนตำบลใด
อืม ตำบลโนนทองโอ้ตำบลโนนแดง
เสด็จพ่ออยู่ไส อยู่ตำบลโนนแดง
แม่นแล้ว
เสด็จพ่อ เสด็จพ่ออยู่ไสพะยาค่ะ
อยู่ทางไหนเนาะเสด็จพอ
อยู่พุ่นติเสด็จพ่อ เสด็จพ่อบ่มีจักร้อยเนี่ยติเสด็จพ่อ
โอ้ย
ตัวไข่มาหาเงินเนาะ สิเรากินไปแล้วปะนะเสด็จพ่อก็ได้เนาะ
จังไหวเพิ่นเสื้อสูทเย็นเนี่ย
เสด็จพ่อ
ไปน้ำหาสักวันเขาที่เสื้อซาบ่ได้แล้วเสียนะ
เสด็จพ่ออยู่แห่งหนตำบลใดกับบ่รู้
ไปหากินหมากไรหมากไม่หมากไหลอยู่ทางใด
เสด็จพ่อ
เอา
นึกว่าไปอยู่แห่งหนตำบลใดว่านไปหากินบักกลโคกอยู่ในโคกในป่าใส่เสด็จพ่อ
เราเดียดพิน
ฮะ
เราเดียดพิน
ไอ้มันบ่มีตัวแสดงที่เขาต้องหากินซอยกันมันบ่แจ้งไง
เอา
เสด็จพ่อ ถวายบังกะโลพะยะค่ะ
โอ้ยบังคมบังคม
ถวายบังคมเสด็จพ่อ มีเรื่องใดขัดของมองใจให้เจ้าว่า
เออ
มีเรื่องใดล่ะนะเซินเว้าก้าวแถลงเสด็จพ่อ
กล่าวไปเลยเสด็จพ่อหากินซอยกัน
สองพระก้อนผู้ย่อน้อมพระหัตถ์ย่อเทียมบาทผู้ขาขออยู่น้อมธุลีตังกลึงเสียง
เสด็จพ่อมาเสียงดี
นำบ่เลี้ยนเข้ามาลองเป็นทำน้องวาดขอนแก่นพวกแฟนแฟนติดต่อเรื่องคงจำได้บ่นายลืม อีกอันหนึ่งกราบขอบคุณพวกพลุงและแม่ป้าย่ำอีกเถื่อเพื่อกะหลง
สิน สินเสด็จพ่อ
ยังคว่งคงเป็นสยามเติมกันนกกับเท้า พ่อแม่ตีผมมาผมกะบ่เสียใจพ่อแม่ชมผมไปยังนอนเพื่อละเมอปวง
สินแสดงเสด็จพ่อไหม
ผู้ฟังเอ๋ยชาวคณะอภินันท์น้อยดาวเหนือนี่บ่หอนคือคณะอื่นยอมรับฟังทุกทุกท่านจดหมายน้อยให้ป่อนมา ขั้นสนใจให้ไปหาเวียยามเอ้ยก็ยัง ได้
เสด็จพ่อไปรับเงิน
เมื่อเสด็จพ่อไปเตาไปไต่กิเลสดีแท้
เออคุบกบนี่จังอยู่หัน ลูกไส้แม่
เออเสด็จพ่อมาหมานก็โมแต่
นั่ง เออขอแปลน้ำเสด็จแม่นะ
โอ้ได้หอดเบียร์บาทเนี่ย
เออ
ป๊าดหอดมาบ่น้องบาท
ขอบพระไทยเสด็จแม่หมอเชียนโจมาหลับรางวัล
ครับขอบคุณครับ เสนา แต่จำนี่ยังเป็นหอดเสด็จพ่อเมื่อแซกสิบ่ได้เป็นเสด็จทวดพุทธิ
บ่แมน
มันบ่มีหรอกเสด็จทวด
อันนั้นละแผ่ไฟซื่อๆแล้วหัวก็ยิบเก่าปีนึง
พี่ เนี่ยเป็นสีเนี่ยแล้วละหัวกำมาเมื่อนี้
สิ แล้วดิตื่นเท่าเด้
เอาเสด็จพอตื่นแล้วสิบ่ว่าอย่างเฮาตีเสียนะ
บ่ว่าดอกเพราะว่าเสด็จพ่อรู้จักเรื่องเล่าแล้วข้ากระเจได้
พี่ ข้าสั่นกะปลุกอีหลีเหรอเนาะ
ปลุกเลย
มาลีจันเอ้ยลูกขึ้นมาถ้าแม่น้องเขาสิลักกินแต่งลูกขึ้นมามีแห้งมาซอยกันกับอาย ว่าเท่านั้นมาลีจันก็เลยตื่นยามกลางคืนแสงเทียนพ่อเลี่ยมหลีเสียนพี่ในบ่นอพ่อที่เหลียวไปพ่อปากไก่นางลืมเหรียญอ่อนกำมาเทแผงสอนมองตากันได้แต่อิงตากระดังยังว่าเปลี่ยนพี่เหลียวเห็นชมล่างดึงพนังยังบ่อยู่พี่บังตาบังหูมาเห็นยอดซอฝ่าโอ้ยมาแท้ตั้งแต่เว้นว่าพี่เป็นคนบ้าตามใจไอ้บ่เครียดบ่รังเกียจอีน้องขนางลาต่อเมตกาขั้นมานี่จันสีขากาลาเกตกะย่อมตาย ขั้นสีใหม่เอาเงินพี่กะยินขั้นดีสื่อว่าแล้วมือขวาดาว ว่าแล้วมือขวาดาวคำไปเอไตทองย้อน ว่าแล้วมือขวาดาวคำไปเอไตทองย้อน ทองย้อน โอ้ยขณะนอนตื่นพอเสียเตียนหยอปีเสฟ้าเนี่ยบ่เนาะซ้ำไหนก่อน ไว้ ซ้ำนี่รีเตีย
เกี่ยวด่างลมอุ่มอยู่
แม่นผู้ใดขอนิทานเลียงนี่แหละแม่มันสามารถน่าจูบคักแท้
ปล่อยนี่ละล้ำเอาเอง แม่บ่แม่นเหี่ยวหยอดเสสารละเตียแม่สายอยู่แมงบ่ดียุด ว่าแล้วมือขวาหนาวดึงพนังมาเทียมมาเทียมเอ้ยพาม กาลาเจตโอ้ยเสียหน้ากระได ในเรื่องนี้เจ้าบ่ได้กวาดน้ำกาลาเจต
มาน้ำกันกับมีแห้งน้ำกันละกะละเก
ว่าย้ำข่อยเดาเจ้ากระยุ่มดากฮัดเอาคิดเอาเสียนะ กาลาเจตเลยเอากล้วยตุลาน เลยเอากล้วยตุลานให้อมไว้
เดี๋ยว
ว่า
ไม่เข้าใจกล้วยตุหลานคืออะไร
เอาเวลาครูสอนทำไมไม่จือไม่จำ
โอ้ยฉันเรียนมาจนป่านนี้ฉันก็ไม่เคยได้ยินกล้วยตุหลานเลย
โอ้เรียนมาน้อย
เดี๋ยวแสดงว่าเดี๋ยวให้ให้คอยถามอีแม่ก่อนเด้อ แม่กล้วยตุหลานนี่มันเหมือนกันกับกล้วยหอมไหมแม่
ไม่เหมือนแม่คุณแม่บอกไม่เหมือน
ไม่เหมือน มีกล้วยยังอีกเนาะบ่เนี่ย กล้วยตุหลานมันเหมือนกันกับกล้วยกล้วยตานีไหมแม่ ไม่เหมือนเหมือนไหมแม่กล้วยตานีเหมือนไหม ไม่เหมือน เหลือกล้วยอะไรอีกอ๋อเดี๋ยวรู้แล้วกล้วยอีอองใช่ไหมแม่
มันจะมาคือจะได้กว่าอีออง
กับบ่แมนอีก เอามันเป็นจังไหนสนะ
มันก็แล้วแต่ ภูมิประเทศพื้นที่
เจ้าบ่ฮู้จักแม่นบ่กล้วยตุหลาน เบิ่งก็สิถามหมอลำโอ้ยข่อยลืมถามผู้เจ้าคือพากันลำเปลี่ยนสู่คนแต่เสียนะ
ฮะ
คือพากันลำเปลี่ยนสู่คนแต่ว่างั้นนะ
บ่เปลี่ยนจังไดเราตะกี้ตัวข่อยเป็นหมอลำหมู่เก่า
โอ้ยก็ย้อนละแม่น
ไปอยู่น้ำกันครับนี่ล่ะครับไอ้เมื่อพินนี่ล่ะ
โอ้ยุคคณะไหนล่ะพี่
เป็นพอพญาข่อยเป็นพระเอกสมัย
คณะคณะไหน
คณะสอพัฒนาบันเทิง
โอ้หมู่เจ้าก็ได้ออกมาเรียนดนตรี
ตัวข่อยไปรอตอกนางเอกไปได้ไรหนี
โอ้
ก็เลยได้มาอยู่นี่ล่ะ
ไปหาหลอดตอกนางเอกบอกบอกเขาไปแน่ว่ากล้วยตุลานมันเป็นจังได
กล้วยตุลานน่ะ
อืม
มันก็บ่คือกันเบิดเด้
มันเป็นจังไดเร็ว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 
แต่ว่าข่อยบ่กล้าเว้าดอกข่อยอยากอาย
เว้าโลดมันสิบ่แล้วไง
เพราะว่าอีพ่ออีแม่เฮามาหลายหลายบ้านเด้
เว้าซะเลยเพิ่นไปบอกเพิ่นไปข่อยกับพูดจักคือกัน
เบิดอำเภอบลาเบือมา
เว้ากับเว้าไปโลดเจ้าสิไปเจ้าสิมาอื้ออื้ออ้าอ้าเฮ็ดหยังเว้ากับเว้าไปโลด
เบิ่งกล่องกะหลายเพราะกล่องจะว่าซองใดออกโทรทัศน์เนาะ
ผู้อยากฟ้อนเพิ่นก็อยากฟ้อน
อายผู้มีศีลมีธรรม
เว้ากับเว้าไปโลดเพิ่นบ่ไปหยังดอก้เพิ่น
โอ ยค่อยค่อยกล้วยตุลาน่ะค่อยอืมจื้อไว้วันนี้จะมาจ่อ แต่ว่ามันบ่คือกันเบิดเด้
ฮะ
มันแล้วแต่ สภาพพื้นที่
เออกันทางบลบือเฮาเป็นได
ก็คือกันนี่แหละกับหัวมันแก้วก็ได้
โอ้ย
แสดงว่า
มันสับ
แสดงว่าบอลเวอร์นี่โค้ยกี่เลย
โอ้ย
มันหัวปุ่ม
การะเกดเลยเอากล้วยตุลาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้จักแล้วว่ามันคืออะไรแต่ยังไม่เคยเห็นเลย
โอ้ยจะมาจ่อยังกระดอกกระเดียจ้ะ
ยากก็เก่าอีกว่ะ
เอาให้เขาเบิ้งหูดสิบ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  คร
เออนั่นัเด้พอเรามาแล้ว
บขอบคุณครับ ครับวะ โอ้ครับผมเต้ยเดี๋ยวพอ
เออแล้วเสียวกล้วยตุลานไม่เจ้าเบิ้งหลังตัวนี้สา
ครับผมขอบคุณหลายๆครับเอาฟ้อนตาเลยเด้อเต้ยน้ำก้น
พอพอหมอลำมันยังบ่เคยเห็นกล้วยตุลานเอามาให้เราเบิ้งเนี่ยพอ ฮะ
โมเมนกล้วยตุลาดน้ำเล่า
รุ่นนี้มันเป็นกล้วยตุลารุ่นเนี้ย
แม่หยังสั่น
สายบัวตากแดด
มันเปลี่ยนจังไหนสายบัวตากแดด
จิตตึงแหล่ตึงเหี่ยวตัว
โอ้ย การะเกดแล้วกล้วยตุลานให้อมไว้อยู่ยังคืนอยู่ยังคืน หนึ่งทีสองทีสามที สี่ที ห้าทีมามีแหงแท้นอก็มีแหงตัวกะจังมาคน
สีกัน มีแห่งเดิม
บุรีพ้นออกแล้วล้มทางก็เลยหาย
เสียดายเด้ความรักจากสูบเอาว่าขึ้นได้
หายไปเลื้อนไปจ่อยไปวอยวอยบ่ได้กิน
เปรียบคือความรักสิ้นบ่ขึ้นคงว่าไว้ลัง
นั่งสูบแล้วสูบเหล้ายามม้วนเก่าเกือบจำมือ
ละสั่งมาคือความรักเปรียบใส่ยา ไว้มวน นาน
ไปเลยเสนามา มักตาหางหมาขาวนี่แหละ